โรงเรียนบ้านดอนแก้ว ตั้งอยู่บนพื้นที่บ้านดอนแก้ว หมู่ที่ 2 ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ก่อตั้งขึ้นเมื่อเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2465 โดยรองอำมาตย์เอกหลวงทวีประสาท นายอำเภอแม่ริมเป็นผู้จัดตั้ง ราษฎรร่วมบริจาคเงินทำการปลูกสร้างอาคาร เดิมตั้งอยู่ในบริเวณวัดดาราภิมุข มีนายดวงแก้วบุญมากเป็นครูใหญ่ ต่อมาปีพุทธศักราช 2468 นายคำปันเรือนน้อย ครูใหญ่ พร้อมด้วยกำนันตำบลดอนแก้ว ย้ายอาคารเรียนออกไปสร้างนอกเขตบริเวณวัด โดยสร้างเป็นอาคารชั่วคราว เสาไม้เนื้อแข็ง ฝาขัดแตะ หลังคามุงด้วยกระเบื้องดินเผา วันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2471 นายแปะสิริวัล ครูใหญ่ พร้อมด้วยกำนันและราษฎร ได้ย้ายอาคารเรียนมาสร้างในที่ดินที่ราษฎรร่วมกันบริจาค ได้เนื้อที่ 11 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนในปัจจุบัน ซึ่งเป็นร้านค้าชุมชน ต่อมาอาคารเรียนได้ชำรุดทรุดโทรม พระครูวิวิธสังฆการ ครูบาคำปันชยฉันโท เจ้าอาวาสวัดดอนแก้ว ได้เป็นประธานประชุมคณะกรรมการและราษฎร ร่วมกันรื้ออาคารเรียนที่ชำรุด และได้ย้ายนักเรียนไปเรียนในบริเวณวัดดอนแก้วเป็นการชั่วคราว และได้ทำการก่อสร้างอาคารเรียนตึกชั้นเดียวตามแบบของกระทรวงศึกษาธิการ สร้างแล้วเสร็จทำพิธีเปิดป้ายอาคารเรียนเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2504 และย้ายนักเรียนมาเรียนในพื้นที่ตั้งโรงเรียนปัจจุบัน ปีพุทธศักราช 2517 อาคารเรียนคับแคบ นายสำริดบุญยประภา ครูใหญ่ ได้ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาและราษฎร หมู่ที่ 1 บ้านบ่อปุ หมู่ที่ 2 บ้านดอนแก้ว หมู่ที่ 9 บ้านสบสาหนองฟาน มีพระครูวิวิธสังฆการ ครูบาคำปันชยฉันโท เจ้าอาวาสวัดดอนแก้ว เป็นประธาน ได้ตกลงให้สร้างอาคารเรียนอีกหนึ่งหลัง แบบ ป.1 ก ไม้ หลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่ฝาโปร่งขนาด 6 คูณ 8 เมตร และได้ทำการก่อสร้างปรับปรุงอาคารสถานที่ให้รองรับต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้แก่นักเรียนในชุมชน ฝึกฝนให้นักเรียนได้เรียนรู้ในสภาวิชาต่างๆ ปลูกฝังในความเป็นคนที่มีคุณภาพ ประกอบสัมมาชีพที่สุจริต มีคุณธรรมจริยธรรม สามารถใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีความสุขได้ โรงเรียนบ้านดอนแก้ว ยังได้ให้การสนับสนุนในการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่หลากหลายแก่นักเรียนทุกระดับชั้นตลอดมา โดยมีคณาจารย์ นักปราชญ์ในท้องถิ่นที่ทุ่มเทสรรพกำลังทางปัญญา ให้การอบรมบ่มนิสัยให้เป็นคนดี มีความรู้ มีคุณธรรม โดยประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามหน้าที่ของการเป็นครู ผู้ชี้แนะหนทางสว่างแก่ศิษย์ตลอดมา จนถึงปีพุทธศักราช 2557 โรงเรียนบ้านดอนแก้ว ได้โอนย้ายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 กระทรวงศึกษาธิการ มาอยู่ในการบริหารงานขององค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้ว กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น โดยได้รับครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 7 คน เพื่อมาจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และได้พัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โรงเรียนได้ให้ความสำคัญยิ่งในการปลูกฝังและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่น พร้อมทั้งมีการฝึกทักษะชีวิตจากประสบการณ์จริง และทักษะการประกอบอาชีพที่จำเป็นในครัวเรือนและชุมชน เช่น ด้านคหกรรม ด้านการเกษตร ด้านการก่อสร้าง ด้านเทคโนโลยี อีกทั้งปลูกฝังด้านคุณธรรมจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งเป็นคุณลักษณะศึกษาของโรงเรียนบ้านดอนแก้ว ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านดอนแก้ว เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นเตรียมอนุบาล ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้ว ระดับชั้นอนุบาล และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีนักเรียนทั้งหมด 281 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน โดยมีนายโชคชัยโชคภัทรชัยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ปีพุทธศักราช 2560 ได้รับเงินสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียน 4 ชั้น 12 ห้องเรียน ซึ่งจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ตอบสนอง และรองรับกับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้นในอนาคต ในการดำเนินงานด้านการศึกษา โรงเรียนได้กำหนดปรัชญาของสถานศึกษาคือ ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นดี มีความรู้ คู่ทักษะอาชีพ อันหมายถึงนักเรียนมีความสามารถทางด้านศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น หวงแหนธำรงรักษาจารีตประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่น และของชาติไทย มีความกระตือรือร้นในการศึกษา สามารถนำความรู้ไปปรับและประยุกต์ใช้ในเหตุการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพและเหมาะสม สามารถฝึกฝนให้ตนเองเป็นคนดี มีทักษะขั้นพื้นฐานในการใช้ชีวิตที่ดี โดยอาศัยการถ่ายทอดประสบการณ์ด้วยการฝึกฝนอบรม เช่น มีทักษะการใช้เครื่องมือดำรงชีวิตขั้นพื้นฐาน มีความประพฤติดี มีน้ำใจ มีความเมตตา รู้จักบำเพ็ญตนเพื่อสาธารณประโยชน์ อัตลักษณ์ ทักษะดี มีความอ่อนน้อม อันหมายถึงนักเรียนมีทักษะการงานอาชีพขั้นพื้นฐาน มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อม มีการทักทายด้วยรอยยิ้มและอัธยาศัยไมตรี เหมาะสมกับสถานการณ์และโอกาส เอกลักษณ์ งามเด่นศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น คือการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมล้านนาในท้องถิ่น ทั้งทัศนศิลป์ ดุริยางคศิลป์ นาฏศิลป์ วรรณศิลป์ ความเชื่อ ประเพณีท้องถิ่น รวมทั้งวัฒนธรรมการใช้ชีวิตประจำวันอันดีงามของชาวล้านนา ตลอดระยะเวลา 95 ปี สู่การจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านดอนแก้วอย่างมีคุณภาพ ทำให้ได้รับรางวัลจากการส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทั้งระดับภาคและระดับประเทศมาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งรางวัลอันทรงเกียรติจากการปฏิบัติงานของผู้บริหารและครู ทำให้โรงเรียนบ้านดอนแก้วเป็นที่รู้จักและได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครอง จึงทำให้จำนวนนักเรียนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งทางสถานศึกษาโดยได้รับความช่วยเหลือและคำแนะนำจากทุกภาคส่วน ทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้ว คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ศิษย์เก่า และผู้ปกครอง จะได้พัฒนาในทุกมิติของสถานศึกษาให้มีคุณภาพ พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้ได้รับการเรียนรู้ มีประสบการณ์ตามวัย นำพาโรงเรียนให้ได้มาตรฐาน จัดการศึกษาสนองตอบนโยบายการศึกษาชาติ และผลิตคนดีสู่สังคมต่อไป
เกียรติคุณ ดอกอ เราจะขอ เชิดไว้ เพื่อศักดิ์ศรี อันยิ่งใหญ่ เราภูมิใจ ใดจะปานลูกดอกกอ ขอมัน จิตผูกพัน ด้วยใจ จะรักษา ชื่อไว้ ไม่ให้ใคร มาย่ำยี ที่แห่งนี้ เราจะรัก เราจะพัก ฟังหรือดี ลูกดอกกอ จะทำดี แม้ชีวิตจะ วายปราณ น้ำเงินขาวของเรา จะดำรง ชั่วการเกียรติกระเดืองเรื่องนาน ให้ตระการทั่วโลกา